สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาไปเก็บเห็ดนางรมทอง ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Golden Oyster นะคะ ปีสองสอง เป็นปีแรกที่ได้ไปเก็บเห็ดนางรมทองในป่า เคยเก็บมาสองปีแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นขอนนางรมทองที่อยู่ริมทางเดิน ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากๆเลย ตรงจุดนั้นมีขอนเยอะแยะ แต่เห็ดนางรมหรือนางรมทองไปเกิดอยู่ขอนเดียวเชื่อไหมคะ พอมาเจอนางรมทองในป่านี้เป็นป่าใหญ่พอสมควร ก็มีน้องๆคนไทยค่ะ ที่เขาทำ YouTube ไปเก็บเห็ดนางรมนางรมทองในป่าเนี้ย ที่เห็นเห็นคือห้าคนค่ะ รวมกับป้าก็เป็นหกคน แต่ไม่รู้ว่ามีคนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ ส่วนที่เห็นเนี่ยเป็นนางรมทองที่ป้ามาเจอในป่าใหญ่ป่านี้ ดีใจมากเลย เจอครั้งแรกก็เป็นช่อที่สวย สวยมาก สวยจริงๆ จากนั้นก็เดินดูในบริเวณใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกจริงๆที่ไปป่าแห่งนี้ พอมองมาก็เจอ เขาก็จะเกิดอยู่ตามขอนต่างๆค่ะ ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัด แต่ว่าในป่าเห็ดนางรมทองเนี่ย เถาวัลย์ที่มีพิษ คือถ้าไปโดนแล้วมันจะคัน ที่เคยเล่าให้ฟังถ้าใครแพ้เนี่ย มันจะเป็น เป็นเม็ดใสๆ ที่เขาเรียก poison ivy เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วอีกช่วงหนึ่งมันจะมีต้นอะไรไม่รู้ จะมีเม็ดเหนียวๆ เป็นสีเขียว ติดอยู่ตามเสื้อตามกางเกงถุงเท้า เต็มไปหมด ไปเดินป่ากับหมาน้อยของพวกเรา ตามหัวตามตัวของหมา มีแต่ไอ้เม็ดเขียวๆนั่นน่ะ มันเหนียวดึงไม่ออกนะคะ ที่ขนหมานั้นต้องใช้กรรไกรตัด นี่แหละค่ะ อันนี้เขาจะเกิดมีทั้งตูม มีทั้งขนาดกลางแล้วก็มีทั้งบาน แต่ตรงนี้ที่บานแล้วก็ยังกินได้ยังไม่เน่า มีบนต้นไม้อีกนะคะ ใครที่เดินหานางรมทองอ่ะ อย่ามองตามตอตามขอนเท่านั้น ให้แหงนหน้าขึ้นมองบนต้นไม้ แต่ต้องเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นตายนะคะ ก็ตัด <laughs> เริ่มตัดดอกดอกบานก่อน แต่ยังสวยนะเนี่ย ตัดไปก็ฟังเสียง จักจั่นภาษาบ้านเราภาษาพูดคือจักจั่นแต่ภาษาอ่านคือจักจั่นค่ะร้องระงม บางครั้งก็จะมีเสียงนก แต่ถ้าอยู่จนมืดค่ำก็จะมีเสียงนกฮูก นี่ค่ะ สวยนะเนี่ย รสชาติก็เคย บอกไปแล้ว <laughs> บอกอีกก็ได้เผื่อมีน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ รสชาติป้าว่าจะคล้ายเห็ดขอน ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ถ้าเห็ดนางรม ที่ดอกสีขาวๆยังมีกลิ่นคาว ตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วเห็ดนางรมสีขาวๆป้าไม่ชอบกิน แล้วแต่ใครชอบนะคะป้าไม่ชอบกลิ่นของเห็ดนางรมขาว หรือนางรมสีน้ำตาลป้าก็ไม่ชอบแต่เห็ดนางรมเนี้ยกลิ่นเขาจะหอมหอมเหมือนกลิ่นเห็ดแต่พอทำกับข้าวแล้วกลิ่นนั้นมันจะหายไปความอร่อยถ้า ดอกอ่อนๆน่ะมันจะคล้ายๆเห็ดขอน เห็ดขอนที่เมืองไทยอ่ะเห็ดขอนที่ขึ้นอยู่ตามขอนมะม่วง คล้ายอย่างนั้นเลยเพียงแต่ว่าสีเป็นสีนี้สีเหลืองๆพอไปทำแกงหรือไปนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นสีช้ำๆ แต่ป้าจำได้เห็ดขอน เมื่อเอาไปแกงยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ พูดมาแล้วอยากกินเห็ดขอนป้าเป็นคนที่ชอบกินแกงเห็ดขอน ดีที่ไปเจอยังไม่เน่า มันงัดไม่ได้ค่ะเห็นไหมฐานตรงมือจับมันยาว คือถ้างัดดอกเห็ดจะแตกกระจุยเลย มีหลายคนเขาบอกว่าตัดไม่ทันใจทำไมไม่งัด ต้องลองมาตัดเองอ่ะถึงจะรู้ เนี่ยที่ติดติดกันเนี่ยติดฐานยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ แต่ก็พอลองนี่พอลองงัด มันก็ง่ายดีค่ะ ตอนหลังรู้สึกว่าจะงัดนะที่โคนต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นยืนต้นตายนะคะ งัด <laughs> วันนั้นเป็นวันแรก ที่ไปเดิน หาเห็ดนางรมทอง ก็ยัง งัด แล้วก็ ไม่ได้ดูว่าเปลือกไม้หลุดมากับขาเห็ดหรือเปล่า ดูกลีบใต้ดอก ขาวสะอาด เก็บไปก็เอาไปเผื่อพี่ที่เดินป่าด้วยกัน เขาชอบค่ะ ดอกบานๆอย่างนี้แหละเขาชอบ ตัดมาน่ะดีแล้ว เก็บมาน่ะดีแล้วค่ะเห็ดน่ะ เพราะว่าสปอร์เขาที่ร่วงลงตามพื้นหรือว่าลอยไปตามอากาศ น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะดอกขนาดนี้มีสปอร์ สปอร์ปลิวแล้วนะคะ ดังนั้นเก็บมาน่ะดีแล้ว ดีกว่าปล่อยเอาไว้ให้เห็ดแห้งเห็ดเน่า งัดฮะ งัด แต่ใช้มีดแซะๆก่อนแล้วค่อยงัด ต่อไปก็ปีนขึ้นไปเก็บ ทั้งซีกนั้น ทั้งฟากนั้นค่ะ เนี่ยสวย เห็นเห็ดสวยๆ ยังไม่ค่อยอยากจะงัดเท่าไหร่ เพราะว่า สวยๆ พอเก็บมันไม่สวย กลีบดอกแตก เนี่ยเขา เขาแก่แล้วเห็นไหม กลีบดอกเขามีรอยร้าว แต่ยังไม่เน่า นางรมทองเนี่ยเก็บไว้ได้หลายวัน เห็น เห็นเปลือกไม้หลุดมาที่ขาเห็ดนั้นไหมคะ จริงแล้วการเก็บแบบเนี้ย ไม่เหมาะ ไม่ ไม่ควรทำ หมายถึงว่าอย่าทำให้เปลือกไม้หลุดออกมา ถ้าเปลือกไม้หลุดแล้ว มันก็จะไม่มีที่สปอร์ปลิวเข้าไปเพาะเชื้อ สวยนะ ในป่าเนี้ยเห็ดนางรมทองเยอะเยอะ ก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่านางรมทองในแต่ละจุดเขาจะเกิดมากกว่าหนึ่งครั้ง งัด สวยจริงๆ สีเหลืองเหมือนดอก กล้วยไม้ ลืมชื่อแล้ว ดอกกล้วยไม้ที่เป็นช่อๆ สีเหลืองเข้มเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เหมือนสีดอกคูณ แล้วก็เหมือนสีของ ดอกไข่เน่า งัดดอกบาน แล้วก็มางัด แต่กอนี้ดอกก็บานแล้ว <laughs> บานแต่ว่าดอกไม่โตเหมือนกับที่ไปงัดมาเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหมคะ งัดนะเนี่ย ไม่ได้ใช้มีด งัดทีละช่อ เจอเห็ดสวยๆ เวลาเก็บเนี่ย กลัวที่สุดเลยคือ ภาพเสีย เพราะถ้าภาพเสียแล้วมันถ่ายย้อนไม่ได้ ค่ะ ดูสิว่า สวยแค่ไหน งัดเนี่ยงัด มีช่อเล็กๆ ช่อเล็กๆก็เอาไว้ก่อน อีกสองวันเขาก็จะโต เนี่ยค่ะ ช่อเนี้ย นี่ อุ้ย หล่น ทำหล่น เนี่ย แล้วก็ วก แล้วเดินอ้อมตอ อ้อมขอนขอนไม่ใช่ตอค่ะ มาเก็บตรงนี้ สวย สวยจริงๆ งัด ก็ต้องระวังไม่ให้เปลือกไม้หลุด ขอนนี้ยังจะมีเห็ดมาเกิดอยู่อีกหลายรุ่น เพราะว่าเปลือกยังดีๆ ยังไม่ผุ ถ้า ถ้าไม่มีขอนไม่มีตอ เห็ดนี้ก็จะไม่มีนะคะ งัด ไม่ใช้มีดเลยค่ะ นั่นน่ะ ตรงนั้นอาจจะมีคนมางัดไปเห็นไหมคะ ที่เปลือกไม้หลุดออกไปยาวเลยตรงนั้นน่ะ อ้าว ตอนนี้ต้องใช้มีดแล้ว เพราะมันงัดยาก จุดไหนงัดยากก็ต้องใช้มีด โยนลงถุง วางถุงไว้ข้างล่างค่ะ สังเกตเปลือกไม้นะ ที่อยู่ข้างๆค่ะ มันหลุดออกไปเป็นคืบเลย เพราะป่าเนี้ยจะอยู่ใกล้บ้านคน แต่มันแปลกนะ อยู่ใกล้บ้านคนแต่เขาไม่เก็บ ไว้ให้เป็นดอกบาน จะได้มีสปอร์ออกมาอีกเยอะๆนะคะ วางไว้ตรงนู้น เดี๋ยวค่อยหยิบใส่ถุง
นี่หาที่ตัด ไม่มีถุงใส่ เฉพาะดอกบานมันล้นถุงแล้วค่ะ
ตอนนี้ดอกช่อเห็ดยังสวย แต่พอใส่ถุงไปแล้วก็เอาไปวางไว้ในรถ ความอบ ความร้อน มันก็ทำให้ดอกเห็ดโทรม
เก็บหมดเลย ได้ตัดมาแล้ว
เก็บให้หมด ดอกเล็กดอกน้อยที่ได้ตัดมาแล้วค่ะ ก็ต้องเก็บ รู้สึกอีกดอกนึงมองไม่เห็น ยังไม่หมด ยังมาเก็บบนขอน
เนี่ยค่ะ ใส่ไปอย่างนี้
ที่วางไว้
ในถุงนี้ดอกบาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นหล่นอย่าหล่นนะ อุ้ย หล่นเห็นไหมล่ะ
โอ้ยหล่น
ยิ่งระวังยิ่งหล่น
ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆนะ อยากกินแล้วค่อยไปตัด แล้วก็ จะเดินไปสามเวลาเลยอะ เช้ากลางวันเย็น เพื่อไปทำคลิปเก็บเห็ดเนี่ย
ล้นถุงแล้วค่ะ เพราะเขาช่อใหญ่ ช่อใหญ่ค่ะ นี่
นางรมทองไม่ได้มีอยู่ทุกป่านะคะ
ล้นถุงแล้วช่อใหญ่
จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพป่า
นี่ค่ะ เมื่อกี้ตัดเห็ดนางรมสีทองจากขอนนั้น
บางป่านี่เยอะมากเต็มขอนเต็มตอ
ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ทั้ง ตูมและบาน
ชนิดที่เก็บไม่ไหว
ต่อไปจะตัดขอนนี้ โอ้โห นี่ Poison Ivy
นี่ก็อีกขอนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ อ้าว ใช้มีดตัดซะแล้ว ก็มีซากเห็ดแห้ง
ไหนลองดึงสิ ดึงได้ไหม
ดึงยากนะ
ดึงได้ค่ะ อันนี้ Poison Ivy
ดึงยาก เลยต้องใช้มีดแซะ
สามดอกนี้ค่ะ อุ๊ย โอ้ สะดุดถุง สะดุดถุงค่ะ อ้าวยังซูมอยู่
นี่ก็สวย เห็นไหมคะ ในแต่ละขอนยังเปลือกยังไม่ผุ เปลือกไม้ค่ะ หมายถึงเปลือกไม้ยังไม่ผุ
มันมีแมลง
เห็ดจะเกิดอยู่อีกหลายปี
อ่ะ สวย เปิดปากถุงให้แม่หน่อย นี่ค่ะ
เปลือกไม้หลุด เห็นไหมคะนะ เปลือกไม้หลุด ถ้าหากมีเห็ดหลายๆช่อ แต่ละช่องัดแล้วมีเปลือกไม้ติดมาด้วย ตรงจุดที่เปลือกไม้หลุดเห็ดจะไม่เกิดเลย
มันตัดไม่ถนัด ดึงก็ไม่ถนัดนะ อันนี้เก็บไหม นี่อย่าเก็บเขาเลยค่ะ ไว้อย่างนี้ละค่ะ นู่นยังมีช่อเล็กๆ นั่น นี่
รอดูปีนี้
ค่ะช่อเล็กๆเสียงถุงมือนะคะ
ตรงขอนเนี่ย เห็ดจะเกิดมาเยอะไหม
ดังปืดอ้อ
ดอกเล็กๆอย่างนั้นอีกสามสี่
ยังมีตรงนี้ทำไมต้อง
วันก็จะเป็นช่อโต
มีตรงนี้ โอ้ย
แต่ถ้าฝนไม่ตก
ลุย Poison Ivy ด้วย
ช่อเล็กๆก็จะแห้งไปเลยนะคะ แปลกใจตรงจุดนี้ทำไมเห็ดมีน้อย นี่เป็นอีกขอนหนึ่ง ขอนนี้เห็ดค่อนข้างแก่ ไม่ใช่ค่อนข้างแก่ เห็ดแก่แล้วแต่ยังไม่เน่า ก็ตัดค่ะ เพราะจะเอาไปฝากพี่คนไทยที่เดินป่าหาเห็ดด้วยกัน เพราะวันนั้นพี่เขาไม่ว่างที่จะมา เก็บดอกขนาดนี้ก็เก็บ เพราะว่ายังไม่เน่า ให้ดูที่กลีบดอก ตามพื้นเป็นสีขาว อยู่ตามใบไม้ นั่นคือสปอร์ค่ะ แต่ดอกขนาดนี้ ความหวานมันจะน้อยลง เพราะว่าเห็ดแก่แล้ว <laughs> เอาไปต้มแล้วเอามาซุป น่าจะอร่อยนะคะ ไม่มีเวลาทำ ใต้ขอนก็ ใต้ขอนก็มี เห็นรอยไหมคะ รอยคนตัดไป เขาคงตัดดอกอ่อนๆ เคยเจอฝรั่งเขามาเก็บเห็ดในป่านี้ เขาตัดไปนิดเดียวค่ะ ทั้งๆที่เห็ดเกือบเต็มขอน ตัดไปแค่พอดีกิน <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ทำ YouTube ดังนั้นเนี่ยเขาก็ตัดแค่พอดีกิน ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรกินนะคะ เมนูเห็ดนางรมทองของฝรั่งเนี่ย เห็นไหมคะ รอยตัดที่อยู่ข้างล่าง สปอร์ขาว
ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาออกไปแล้ว
มาเยอะๆนะปีนี้นางรมทอง
นี่ค่ะ
นั่น
นี่ สวย
เปลือกไม่หลุด
นี่
ขอนนี้ก็ โอ้โอ้คงเกิดอยู่ได้อีกหลายปี เนี่ยค่ะ เกือบ ยังเก็บได้ ยังไม่เน่า สีจะซีด เพราะดอกแก่ กอใหญ่นะ ผู้หญิงฝรั่งที่เขามาเก็บเนี่ย เขาบอกว่า คุณระวัง Poison Ivy ด้วยนะ เขาบอกอย่างเงี้ย แล้วเขาก็พูดด้วยว่า เขาจะเก็บไปนิดเดียว เขาไม่เก็บไปเยอะ เพราะอาหารฝรั่งกับอาหารไทยอ่ะ มันจะต่างกันนะคะ อย่างอาหารไทยเราอย่างแกงอย่างเงี้ย ก็ต้องแกงเห็ด ดังนั้นก็ต้องเก็บเห็ดไปพอดีแกง ส่วนฝรั่งเนี่ยก็คงอาจจะเอาไปทำหน้าพิซซ่า ไม่รู้จริงๆว่าฝรั่งเอานางรมทองไปทำอะไรกินบ้าง ใครมีเวลาก็ลองไปเซิร์ชดูนะคะ กอใหญ่นะเนี่ย เพราะผู้หญิงคนนั้นน่ะบ้านเขาอยู่ บ้านเขาอยู่ติดป่าเลย สวย กอใหญ่เนี่ยต้องใช้สองมืองัด